Fishing Simulator กูกลับมาละ โอ้โห นี่คือเรียกว่าเราไม่ได้ทำเกมนี้มานานมากแล้วนะครับผมจนกระทั่งคลิปที่ผม react fan art อ่ะเออนะครับผมช่วงนั้นเนี่ยมันมีคนส่ง fan art ที่มันเกี่ยวกับเกมตกปลาเยอะนะครับก็เลยมีคนคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเห็นพี่กลับมาเล่นเกมตกปลาได้ดิครับน้อง คือช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ผูกมัดตัวเองกับเกมอะไรแล้วนะครับผมคือผมทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆกูอยากเล่นอะไรกูก็เล่นน่ะโอ้นะแต่เล่นทีเล่นนานไปหน่อยนะลองลองดูอย่างไอเกมฟอปป้าน่ะนะชิบหายกูเล่นไปสี่ อี พี ได้แล้วมั้งเนี่ยคือหลักผมก็ชอบเกมแนว Tower Defense อยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายดีนะครับแบบมันมันเหมาะกับคนแก่อย่างกูอ่ะเอางี้ก็หมายความว่าเด็กก็แก่เดี๋ยวว่าชอบเล่นเกมเงี้ยอ่ามันมันอาจจะเป็นความตื่นเต้นสำหรับน้องๆแล้วกันนะครับแต่สำหรับผมมันคือความชิลเออมันก็เล่นเพลินๆฆ่าเวลาได้แต่ว่าวันนี้ครับผมกลับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับบรรยากาศในท้องทะเลกว้างใหญ่เนี่ยดูสิฮะวันนี้เนี่ยผมปรับฉากอะไรทุกอย่างนะครับผมให้มันเข้ากับธีมทะเลนี่รวมถึงเสื้อกูด้วยมันมันเป็นโทนที่มันใกล้เคียงกับทะเลที่สุดที่กูมีแล้ว อ่าเรากลับมาแล้วนะฮะกับเมืองที่เราคุ้นเคยหรือเปล่าวะเฮียมันทำไมกูไม่คุ้นเลยวะคือกูเคยเล่นใน stream ครั้งสองครั้งหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานนะครับผมคือแบบมันยังเป็นแบบนี้เปล่าวะเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่แต่ต่อให้มันเป็นแบบนี้กูก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีว่าเฮียอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออันนี้อะไรอันนี้ caster นะฮะอันนี้ขายปลาใช่ไหมเออน่าจะใช่นะฮะอ่านี่มีบอลลูนนะฮะสำหรับเมืองไปเมืองต่างๆนะอันนี้กูจะมารีวิวเมืองจริงเหรออันนี้อะไรอะเนี่ยไม่รู้นะไหนลองเข้าไปดิเอาว่าไงเพื่อนเฮ้ยกูไม่คุ้นหน้ามึงเลยว่ะ you ready to complete some work ว่ะเฮ้ยเขามีงานให้เราทำเหรอโอ้ยแม่งมี quest ด้วยเหรอเนี่ยมันมีมานานยังวะเนี่ยกูไม่รู้ว่ะไม่แต่เรายังไม่ทำไม่ไม่ไม่วันนี้เรามาไร้สาระอ๋อเป็นว่ามันมี quest ให้ทำแล้วกันนะฮะเผื่อน้องๆไม่รู้นะฮะแต่กูว่าพวกมึงน่าจะรู้หมดอ่ะอันนี้อะไรฮะ มันเป็นร้านสัตว์เลี้ยงไงสัตว์เฮียแม่งมีไข่ด้วยสัตว์เฮ้ยเฮียเดี๋ยวนี้มึงเล่นแร่แปรธาตุเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มี Royal Egg ว่ะคุณ Royal Egg คือใช้ตังค์พันห้านะฮะในการสุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ normal egg ฮะนี่ไข่ธรรมดานะครับผมซึ่งอันนี้ใช้เจ็ดร้อยสิบเฮ้ยคุณแต่ Royal Egg มันใช้พันห้าดิอะไรพวกเนี้ยไอ้เฮียกูว่าแม่งใช้ตังค์จริงแล้วนั่นโอ้โห มึงใช้เป็นพันเลยเหรอเป็นพันเลยเหรอพี่อ่ะแล้วนี่อะไรโอ้โหนี่น่าจะต้องโหดมากโอ้โหถามจริงเนี่ยโอ้โหนะฮะสายเทพทูสายเติมเติมไปเลยนะฮะกูกูไม่เติมอะกูไม่มีตังค์ชิบหายอ่ะนะฮะอ่าเราเราน่าจะได้แค่นี้แหละนะฮะ Royal Egg โอ้โหซึ่ง Royal Egg แม่งมีโอกาสได้ common อยู่นะไอ้เหี้ยแต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนดวงดีคุณอ่ะผมเปิด อ๋อโอเคไอ้เหี้ยลิงไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูได้บรรพบุรุษตัวเองว่ะไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วลิงมันอยู่ไหนอะลิงมันจะวิ่งตามเราเลยเอ้าไอ้เหี้ยไม่มีด้วยเอ้าแล้วทำไงอะกูจะเอาลิงจากไหนอะกระเป๋าไม่ใช่อ้าวแล้วไม่ไม่ไม่แล้วลิงลิงกูอยู่ไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องออกไปข้างนอกวะลิงเฮ้ยลิงกูอยากได้ลิงเอาชิบหายแล้วกูต้องเปิดอันนี้เปล่า music ไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ performance ก็ไม่น่าใช่เกม อ้าวชิบหายละเวนเฮียกูเอาไฮแกเนี่ยอ๋อหรือว่าเราต้องมาคุยกับเขาเพื่อใช้ลิงหรือเปล่าน่าจะใช่ไหม น่าจะอ่ะไม่ไม่ใช่ด้วยหรือกูต้องมาเอาข้างบนอ๋อนี่ไงอันนี้อาจจะเป็นลิงของเราก็ได้นะใช่ไหมเอ้า ชิบหายแล้วน้องๆมึงคนไหนมึงกดใช้สัตว์เลี้ยงเป็นบอกกูด้วยนะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าผมคาใจว่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราได้ลิงลิงกูได้แบบไอ้เหี้ย pirate monkey แบบ common ไม่ใช่ common ด้วย uncommon กูเปิดไปอีกดอกนึงเด้เออพอดีมีตังค์เยอะนะฮะรวยนะครับผมเฮ้ยรอบนี้มันต้องได้อะไร ไอสัตว์แม่งห่วยกว่าเดิมอีกเชื่อกูกูกูจะซัดจนแบบไอ้เหี้ยกูต้องได้แบบระดับเลเอ้ยนกแก้วอ่าเหี้ยแม่ง common ไม่ไม่ไม่น้องๆผมผมผมถามหน่อยเหี้ยคือกูจะใช้สัตว์เลี้ยงกูยังไงวะหรือกูต้องออกไปข้างนอกเพื่อเอาไอ้เหี้ย อี พี นี้กูจะวนกับสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยงงใจชิบหายอ่ะมึงเอาอีกรอบนึงไอสัตว์มึงจะไม่ให้ของดีกูเลยจริงเพื่อน นั่นอ่ะอีกทีนึงแค่สรุปตังกูหมดอ่ะดูทรงละ อ่ะว่าไง <laughs> กูกลัวกลัวเกมแม่งเล่นกูแล้วเนี่ยไอสัตว์มึงได้แต่ตัวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ่ะเหลืออีกสองทีฮะไหนๆตังมันเอาให้หมดไปเลยนะครับผมผมอยากจะรู้ว่าผมมันจะมีโอกาสได้ของดีๆกับเขาเฮ้ยนี่ไง lava monkey เฮ้ย lava monkey นี่ legendary เลยนะเฮ้ยผมว่าผมก็มีดวงอยู่นะคุณ common uncommon rare epic ผมไม่ได้ฮะผมได้ legendary เฮ้ยสุดจริงนะฮะแต่คำถามคือกูจะเอาลิงจากไหนคือกูยังไม่เห็นลิงกูเลยเดี๋ยวกูสะสมมึงได้เนี่ยฮะเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องถามมึงหน่อยละ How to show my pet <laughs> กูต้องถามคนในเซิร์ฟแล้วมึงบอกกูหน่อยได้ไหมกูอยากรู้คุยกับกูหน่อย Sorry I อ้าวมึงก็ไม่รู้แล้วคือมึงไม่รู้เนี่ยแล้วมึงก็ยังจะเสือกอยากมาเปิดเนี่ยนะคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยสัตว์เฮ้ยหรืออาจจะเป็นประตูนี้หรือเปล่าที่จะมีเพชรของเรา ไม่มีนะฮะเชื่อกูต้องถามคนอื่นแล้วว่ะไอ้เหี้ย อี พี นี้เราจะเฮ้ยนี่นี่นี่มีคนเลเวลหกสิบคุณเขาต้องรู้แน่นอน How to show my pet เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งขายของไอ้เหี้ยมึงตอบกูก่อนตอบกูก่อนตอบกูมีใครรู้ไหมเฮ้ยมึงอาจจะรู้ how to show my pet เนี่ยแล้วกูอยากรู้คุยกับกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยมาว่าไอสัตว์ go to inventory เฮ้ยคนเดิมของเราตอบมาแล้ว go to inventory เหรออ๋อโอเคเหี้ย โอ้โอ้ thanks man I found it <laughs> เหี้ยมันก็อยู่ตรงนี้มาโดยตลอดทำไมกูโง่จังวะไอสัตว์ <laughs> อ่ะไม่รู้แหละวันเนี้ยกูได้ใส่ legend อ้าวอะไรอ่ะเฮ้ยกูจะ sell ทำไมเฮียกูต้องใส่ดิวะนี่เขาชื่อว่าเจดนะฮะไอ้เชี่ยเจดชื่อพ่อใครขออภัยนะเฮ้ยเนี่ยผมบอกเลยเลยว่านี่คือพลังแห่งคอมเออเอาเฮ้ยลิงเป็นไรอ่ะเฮ้ยลิงมึงเป็นไรเฮ้ยมึงมานี่มึงซนเป็นลิงเลยเฮ้ยนี่มันคือพลังแห่ง community Roblox นะคุณคือแบบคุณสงสัยเลยคุณถามไม่ได้เกมเลยอะไรอ่ะ uncommon ship อ้าวมีเรือล่มวะเฮ้ยเฮียไม่ได้แล้วผมมันราชาโจรสลัดว่ะคุณผมต้องไปว่ะอ่าเรือเรือมันล่มตรงไหนเรือมันล่มตรงนี้ใช่ป่ะโอเคแล้วคุณ let's go ดิวะไอสัตว์ผมบอกแล้วผมมาราชาโจรสลัดเข้าใจป่ะเออแต่ผมจะเป็นโฮคังเงะให้ได้เลยเฮ้ยผมบอกเลยว่าเรือเจลผมมาตึงจริงนะครับโคตรเร็วนะครับโอเคโอเคโอเคจะถึงแล้วถึงแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเราจะจอดกลางเลยนะฮะเพื่อสมบัติของเราไปว่ายน้ำไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยแสงแสงสีเขียวคืออะไรวะไอ้เหี้ยไม่รู้เลยไอ้สัตว์ซึ่งบอกว่าไอ้สิ่งที่มันยากนี่ก็คือให้มันถึงพื้นนี่แหละนะฮะคือบางทีเราไม่รู้ไงว่าพื้นมันอยู่ตรงไหนฮะ ไอ้เหี้ยอันนี้กูถึงพื้นหรือยังกูยังไม่รู้เลยฮะแต่มันเดี๋ยวมันจะมีเงาเดี๋ยวมันจะมีเงาเดี๋ยวมันจะมีเงาขึ้นมาเองอ่ะเออนี่นี่นี่น่าจะถึงแล้วถึงยังอ่าถึงแล้วโอเคฮะได้เวลาหาขุมทรัพย์กันแล้วผมโอ้โหคลิปวันนี้ผมบอกได้เลยว่าไร้สาระมากๆนะครับน้องๆที่ดูกูบอกเลยมึงพลาดนะฮะเออแต่อย่างน้อยก็ดูแหละนะครับผมดีแล้วนะฮะกูจะได้ได้ตังค์เนี่ยโอ้ยเจอแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วเกมเขาอยากช่วยผมคุณเออมาโอ้โหได้สิบเพชรคุณเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเอ๊ะได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบคุณ คุ้มบอกว่าวะไอ้กูสาว่ายน้ำมาตั้งไกลเพื่อเพชรโง่ยี่สิบอันแล้วมึงคิดดูไอสัตว์เปิดสัตว์เลี้ยงระดับสูงๆทีแม่งใช้เป็นพันโอ้นะฮะคงจะมีแต่สายเติมเท่านั้นเอ้ยแต่ไม่เราก็เล่น quest เอาก็ได้ป่าวะเออเล่น quest เอามันก็โอเคอยู่คุณเฮ้ยตอนนี้เหมือนจะเช้าแล้วนะฮะแล้วนี่เราอาจจะอัดแยกเป็นสองคลิปไปเลยก็ได้นะฮะแบบอัดลวดยิงยาวอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะน้องๆอ่ะกลับมาที่เรือเจ้าของเราเจ้าเก่านะฮะเออเดี๋ยวกูตกปลาด้วยดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตกมานานมากเลยว่ะเหี้ยคิดถึงบรรยากาศการตกปลาเหี้ยกูบอกกูจะมาเล่นเกมตกปลาแล้วกูมาทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เลยตอนนี้อ่าอ่าเราขับไปแล้วก็เราก็ตกไปนะฮะเออเอาไปขายฮะจะได้ตังค์ไอ้เงี้ยคือตอนนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรต่อครับเอาจริงๆคือแบบชีวิตผมมันไร้เป้าหมายมากเฮ้ยเฮียมึงเฮ้ยมึงดึกแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นกูเพิ่งดำน้ำไปแป๊บเดียวเองเฮ้ยมึงดึกแล้วเหรอไม่อันนี้มันอาจจะเป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่าฮะเออช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับน้องๆดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะเออนะครับผมซึ่งผมก็ได้แต่ปลากีกี้กากากทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ที่ผายมึงมีปลาใหม่ๆไหมกูอยากได้ปลาใหม่ๆว่ะอุ้ยแต่ว่ามันก็ดูมันเป็นปลาแปลกๆนะกูก็ไม่คุ้นเหมือนกันไอ้พวกเนี้ยแต่มันดูปลามันดูไม่เก่งอะคุณคุณคุณดูแถบดิมันขึ้นไม่เร็วอะ เออมันดู easy noob อะคุณโอ้ยปลาเฮี้ยนี่แม่งดื้ออยู่คุณปลาเฮี้ยนี่แม่งดื้ออยู่แปลว่ามันต้องดีแน่นอนเอ้ย หน้าตามันดูไม่ดีเลยฉลามป่ะวะนะเฮ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบนี้ผมเห็นฉลามแล้วใจผมเต้นมาคุณผมผมปรับเป็นหอกผมปรับเป็นฉมวกผมละผมผมต้องไปช่วยเพื่อนผมดิวะเฮ้ยเราเป็นคนไทยเราต้องร่วมด้วยช่วยกันไอ้เฮียกูปาโดนไหมเนี่ยระยะนี้ไอ้เฮียมันไม่โดนนะ <laughs> ไอ้ชิบหายแม่งไกลไปนะผม มึงรีบอ่ะมึงมึงไม่ไม่ให้กูช่วยมึงบ้างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเหมือนจะเจอว่ะเหมือนจะเจอแล้วแต่ว่าแต่ว่ากูตกได้ปลาเฮียเฮียทำไมกูปลาเบาเออ ชิบชิบชิบแล้วกูตายไอ้เฮียฉลามฉลาม เนี่ยทีเงี้ยนะมึงไม่มาช่วยกูนะไอ้สัตว์อ๋อเขาก็เหมือนจะมีฉลามเป็นวงวานของตัวเองไม่แล้วกูถามจริงไอ้ลิงเคี้ยนี่มึงช่วยอะไรกูได้บ้างนะนอกจากมึงจะเดินบนเฉยๆเนี่ยโอ้ยไอ้เฮียเอ้ย